别的 <Yeah. S 2> <laughs>、mm，别的，别的，你不如。 ลังขาดของเจ้าก็คือก๋วเตียววเตีวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวแล้วกท่าน้าข้าขอตำทีนึงทีไฟน้ำแข็งน้ำดินสายฟ้าแล้วก็มีก๋ยวเยวเตี๋ยวเหี้ย